ภาวะลมชักนะคะ คือการที่ร่างกายของเรามีประจุไฟฟ้าที่ผิดปกติออกมาจากสมองค่ะ ดังนั้นอาการที่แสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นอาการเกร็งอาการกระตุกหรือการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินั้น ขึ้นกับว่าออกมาจากบริเวณด้านใดด้านหนึ่งของสมอง ทีนี้การตรวจการวินิจฉัยนะคะ สามารถทำได้โดยการส่งตรวจคลื่นสมองนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนามว่า EEG นะคะ นอกจากนั้นเป็นการตรวจการหาว่าบริเวณตำแหน่งด้านใดที่ผิดปกติโดยการทำภาพวินิจฉัยนะคะ MRI ค่ะ ปัจจุบันการรักษาโรคลมชักนะคะ สามารถรักษาได้หายขาดนะคะ ด้วยการรับประทานยา เรามียาให้เลือกได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะณปัจจุบัน นอกจากนั้นแล้วการรักษาก็ยังให้การพยากรณ์ของโรคที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอน้องๆที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ก็ให้รีบพามาพบแพทย์โดยเร็วที่สุดค่ะ